สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ คนเล่นรถเก่าวันนี้ผมมาชี้เป้ารถเก๋ง Honda Civic EG หรือที่เขาเรียกกันว่าเจ้าสามประตูรถในกระแสในตอนนี้ผมบอกว่าสภาพสวยมาก สีสันสดใสเครื่องยนต์เป็นหัวฉีด ดี สิบห้า สภาพสวยๆกันเลย ภายในครึ่งท่อนหน้าเป็นของตัวนอกกระสอบม่วงแผงประตูเบาะท่อนหลังเป็นตัวไทย สภาพสวยๆ รถแอร์เย็นวิ่งทางไกลสบาย ในราคา แปดสิบ ใบเทา ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถดูได้รายละเอียดด้านหลังคลิปได้เลยครับ หรือตามลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ